สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะฮะ ก็สำหรับสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งใหม่นะฮะ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงกับรถไฟทางไกล สายเหนือและก็อีสาน ปลายทางเชียงใหม่ เด่นชัย อุบลราชธานี หนองคาย เวียงจันทน์ คำสวาทนะครับ ซึ่งข้างๆสถานีนะฮะก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินคาเฟ่อเมซอนใกล้ๆกับสถานีรถไฟดอนเมืองนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามถนนนะครับทุกคน แถวนี้ก็มีของกินของขายเยอะแยะนะครับ มีลูกชิ้นนะฮะ ข้าวกล่องก็มีนะครับ สามารถซื้อไปกินบนรถไฟได้นะฮะ แล้วก็มีเซเว่นนะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านเหนียวไก่นะฮะ เหนียวไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่อเมซอนเลยนะทุกคน ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตลาดใหม่ดอนเมืองนะทุกคน ก็มีคนมานั่งกินเยอะแยะเลยนะฮะทุกคน ร้านก็เปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง2ทุ่มทุกวันนะครับ เมนูเขาก็มีหลากหลายนะฮะ ตั้งแต่กาแฟนะฮะ เอสเปรสโซ่นะฮะ แล้วก็มี black coffee คาปูชิโน่นะครับ ลาเต้มอคค่านะฮะ ชาก็มีนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะสั่งชาเขียวนมนะครับ เอาชาเขียวนมครับ
ชาเขียวนมเย็นนะคะ
บรรยากาศภายในร้านก็ดูคึกคักมากนะฮะ คนก็มานั่งที่คาเฟ่อเมซอนสาขาสถานีรถไฟดอนเมืองอย่างคึกคักนะครับ มีชาวต่างชาติด้วยนะฮะ โดยชาวต่างชาติก็คิดว่าก็คงรอเวลาขึ้นรถไฟนะฮะ ครับผมก็สั่งเป็นชาเขียวเย็นนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 55 บาทนะครับ ราคาก็ถือว่ารับได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีของขายนะฮะ เป็นสินค้าต่างๆจากอเมซอนนะครับ มีแก้วอเมซอนด้วยนะฮะ แก้วแบบนี้สามารถใช้ได้หลายรอบเลยนะฮะทุกคน เป็นแก้วทัปเปอร์แวร์นะฮะ แล้วก็มีนิตยสารนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูสิ ชาเขียวของเขาหวานมันมากนะฮะ หวานมันเข้มข้นเลยนะครับทุกคน ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ชาเขียวของเขาก็รสชาติหวานมันเข้มข้นนะทุกคน บางคนที่มาทานกาแฟที่อเมซอนก็นั่งชิลๆทั้งวันเลยนะครับ บางคนก็เอาคอมพิวเตอร์ เอาโทรศัพท์มือถือมานั่งทำงานด้วยนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับคลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ